คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอยู่หรือเปล่าคะ คุณจะเป็นแม่บ้านเลี้ยงดูลูก คุณจะเป็นแม่บ้านเลี้ยงดูสามี คุณจะเป็นลูกที่ดูแลพ่อแม่ โดยที่คุณไม่ได้ทำงานนะคะ พี่แหม่มอยากให้คุณปลดล็อกความคิดนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าพี่แหม่มเคยเป็นคนนั้นมาก่อน ที่คิดว่าตัวเองไม่มีค่าหลังจากที่พี่แหม่มลาออกจากงานมา รู้สึกว่าเมื่อก่อนเราออกไปให้คุณค่ากับแบงค์เราออกไปทำงาน เราไปสร้างรายได้ เราไปสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นมากมาย แต่วันหนึ่งที่เราลาออกจากงานมาแล้วเรามาอยู่ที่บ้านเฉยๆรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ถึงแม้ว่า สามีก็ยังให้เงินใช้เหมือนเดิม อย่างเหมือนเดิมหมด แต่มันมีความรู้สึกตรงนี้ ว่าเฮ้ยรู้สึกไม่มีค่าว่ะ รู้สึกว่าอยากออกไปทำอะไรที่ให้ตัวเองรู้สึกมีค่า พี่แหม่มไปไล่ล่าหาคุณค่าให้ตัวเอง จนวันหนึ่งอะค่ะ เรามารู้สึกว่า เฮ้ย การที่เราอยู่บ้านเฉยๆอะเราก็มีคุณค่า เรามีคุณค่ากับลูกเราเสมอ เรามีคุณค่ากับสามีเราเสมอ เรามีคุณค่ากับพ่อแม่เรา เรามีคุณค่ากับพี่น้องเราเสมอ ถึงแม้ว่าเราไม่มีงานประจำหรือว่าเราไม่มีรายได้เหมือนเดิม อยากให้ทุกคนนะคะปลดล็อกตรงนี้นะคะว่าทุกคนนะคะมีคุณค่าในตัวเอง คุณมีคุณค่าในตัวของคุณเอง คุณมีค่าที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเนี่ย คุณคิดหรือว่าคนอื่นจะมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ แม้วันนี้ค่ะ เราจะใส่ตุ้มหูเพชรกำไลเพชรแหวนเพชร แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีค่า คุณก็ไม่มีค่าอยู่วันยังค่ำอะค่ะ แต่ตอนนี้อะค่ะ ถ้าทุกคนมองว่าอยากจะออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คน ให้ทุกคนนะคะออกมาลองทำเพจดูนะคะ เพราะว่าการทำเพจนะคะคุณสามารถออกมาสร้างคุณค่าให้ผู้คน คุณเอาความรู้ประสบการณ์ที่คุณมีไม่ว่าเรื่องอะไรก็ได้อะค่ะ คุณออกมาค่ะ ออกมาแบ่งปันให้ผู้คนนะคะ เพราะว่าแม้แต่คนคนเดียวที่เขาสามารถพลิกชีวิต เขาสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าเขาสามารถมีรายได้จาก เพจของคุณนะคะ คุณก็สามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ ถึงแม้ว่าวันนี้อะค่ะ คนยังไม่เก็ตกับเพจของคุณ แต่คุณออกมาพูดอะค่ะ คุณออกมาแบ่งปันนะคะก็เท่ากับคุณอะให้คุณค่า คุณออกมาสร้างคุณค่าแล้ว คุณพูดกับตัวเองทุกๆวันนะคะว่าคุณ มีคุณค่าที่สุดในตัวของคุณเอง พี่แหม่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ